สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นตอนที่ 3 ของซีรีส์ ก้าวสู่ชีวิตอัศจรรย์ด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์สดุดี พี่น้องที่รักซีรีส์นี้ก็จะมีทั้งหมด 150 บทนะครับ เราจะอ่านพระคัมภีร์สดุดีไปด้วยกันประมาณวันละบท ซึ่งก็จะใช้เวลา 150 วันเลยนะครับ ก็เกือบครึ่งปี ถ้าคุณเพิ่งจะเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้า ตั้งแต่คลิปแรกสุดนะครับ ก็จะได้ต่อติดนะครับ สำหรับบทที่ 3 ในวันนี้ ผมจะอ่านให้ฟังดังนี้นะครับ ข้าแต่พระยาเวห์ คู่อริของข้าพระองค์ทวีขึ้นมากเหลือเกิน คนมากมายกำลังลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระองค์ หลายคนกำลังกล่าวถึงข้าพระองค์ว่า ไม่มีการช่วยกู้จากพระเจ้าสำหรับเขา เสลา พี่น้องที่รัก เราอยู่ตรงนี้ก่อน คือคำว่าเสลานี่ก็แปลว่าให้ พักชั่วขณะเพื่อจะเปลี่ยนทำนองเพลงนะครับ แล้วก็จะได้มีเวลาใคร่ครวญก่อนจะร้องเพลงท่อนต่อไป ซึ่งดาวิดก็แต่งเพลงนี้เอาไว้ขับร้องในพระวิหาร จากบริบทพระคัมภีร์นี้นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของกษัตริย์ดาวิด คือเป็นตอนที่เขากำลังถูกกดดันด้วยกองทัพของอับซาโลม อับซาโลมก็เป็นลูกชายของเขานะครับ ที่กบฏต่อพ่อ และศัตรูของดาวิดที่แปรพักตร์หันไปเข้าข้างอับซาโลมก็มากมาย แล้วก็ได้ยกกองทัพมาโอบล้อมดาวิด คือถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับลูกชายของดาวิดคนนี้นะครับ เกี่ยวกับอับซาโลมที่กบฏก็ไปอ่านได้ใน 2 ซามูเอล บทที่ 15-18 นะครับ สาเหตุที่อับซาโลมลูกชายของดาวิดกบฏ กับพ่อของเขา มันก็เพราะแค้นใจนะครับที่น้องสาวเขาเคยถูกข่มขืนแล้วพ่อเขาก็ไม่จัดการอะไรเลย และ สาเหตุที่ไม่จัดการก็เพราะคนที่ข่มขืนก็เป็นลูกของดาวิดที่เกิดจากแม่อีกคนหนึ่งนะครับ ดาวิดก็เลยไม่รู้จะจัดการอย่างไร ดังนั้นทำให้อับซาโลมก็แค้นใจที่ พ่อเขาไม่จัดการอะไรนะครับ เขาจึงต้องหาทางจัดการด้วยตัวเองโดยลอบสังหาร ลูกชายของดาวิดที่เป็นลูกคนละแม่นะครับ ที่คนที่มาข่มขืนน้องสาวเขา แล้วดาวิดก็เลยขับไล่อับซาโลมให้เนรเทศไปอยู่เมืองอื่นนะครับ แล้วเวลาผ่านไปหลายปีเมื่อดาวิด ลืมเรื่องเหล่านั้นแล้วก็ให้รับตัวของอับซาโลมเข้ามาอยู่ในวัง แต่ว่าขณะที่อยู่ในวัง2 ปี ดาวิดก็ไม่ได้ใช้เวลาคุยกับอับซาโลมเลยนะครับ อับซาโลมก็เลยเก็บความโกรธแค้นพ่อของเขาเอาไว้จนในที่สุดได้โอกาสจึงก่อการกบฏจะยึดบัลลังก์กษัตริย์แทนพ่อเขา แต่ว่าดาวิดก็ไม่ได้เคยโกรธแค้นลูกชายคนนี้นะครับ ดาวิดก็ไม่ได้ต่อสู้ด้วย แต่ใช้วิธีหลบหนี ไปในถิ่นทุรกันดาร คือ ดาวิดก็ทั้งเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะว่าลูกชายตัวเองกบฏนะครับ แถมเขาก็ยังถูกเย้ยหยันจากศัตรูคนรอบข้างว่าพระเจ้าที่เขาศรัทธาอยู่นั้นไม่เห็นจะช่วยอะไรเขา พี่น้องที่รักครับ บางจังหวะชีวิตผมก็คล้ายกับดาวิดนะครับ ก็มีปัญหามากมายเลยจู่โจมเข้ามา และญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็เยาะเย้ยทำนองดูถูกว่าพระเจ้าของคุณไปอยู่ซะที่ไหนล่ะ ไม่เห็นมาช่วยคุณเลย คือมันก็ทำให้ผมก็เจ็บปวดใจสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าผมก็เคยเป็นพยานประกาศถึงความยิ่งใหญ่อัศจรรย์ของพระเจ้า แต่ เมื่อผมได้มองย้อนกลับไปในอดีต ซึ่งต่อมา เมื่อผมยืนหยัดในความเชื่อมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับการเยาะเย้ยของใครๆ เป็นเหมือนกษัตริย์ดาวิดในตอนนี้ที่เขาไม่หวั่นไหวต่อคำดูหมิ่นเหยียดหยามในความเชื่อของเขาเลย และในที่สุดพระเจ้าก็เข้ามาแทรกแซงสถานการณ์ที่อับจนของดาวิดทำให้เขาหลุดพ้นจากปัญหาได้นะครับ ตัวผมเองก็มีหลายครั้งที่หลุดพ้นจากปัญหาได้อย่างอัศจรรย์คาดไม่ถึงนะครับ หลายๆคนที่เคยเยาะเย้ยก็กลายเป็นเปลี่ยนความคิด กลายเป็นหันมาเชื่อพระเจ้า เพราะเห็นการช่วยกู้จากพระเจ้าในชีวิตของผมแทนนะครับ ซึ่งผมก็ได้แบ่งปันคำพยานสตอรี่เรื่องราวการอัศจรรย์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตผมในหลายๆคลิป อยู่ในซีรีส์ที่ชื่อทำไมผมเชื่อพระเจ้า ถ้าคุณอยากรู้ก็ค้นหารับฟังได้จาก YouTube ช่องนี้ ช่องพระเจ้าแสนอัศจรรย์นะครับ ต่อมาในข้อ 3 ดาวิดก็กล่าวต่อไปว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นโล่ล้อมรอบตัวข้าพระองค์ ทรงเป็นศักดิ์ศรีของข้าพระองค์ และทรงเป็นผู้ชูศีรษะข้าพระองค์ พี่น้องที่รักตรงนี้ดาวิดก็กำลังทำอะไรครับ ตรงนี้เขากำลังประกาศความเชื่อมั่นในพระเจ้าอย่างสุดๆนะครับ คือเขาไม่ได้เอาแต่ร้องไห้คร่ำครวญหรือบ่นต่อว่าพระเจ้า หรือบ่นต่อว่าสถานการณ์ที่ยากลำบาก คือในตอนแรกก็ดูเหมือนเขาจะพูดยกย่องสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของศัตรูนะครับ ตอนแรกในข้อ 1 และข้อ 2 เขาก็เพิ่งจะพูดไปหยกๆว่าข้าแต่พระยาเวห์คู่อริของข้าพระองค์ ทวีขึ้นมากเหลือเกิน คนมากมายกำลังลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระองค์ เห็นไหมครับพี่น้อง อันนี้มันก็เป็นการยกย่องสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของศัตรูนะครับทำนองว่าข้าศึกทวีมากขึ้นเหลือเกิน คนมากมายลุกขึ้นมาต่อสู้กับเขา คือตรงนี้มันเป็นการพูดยกย่องสรรเสริญปัญหานะครับ คุณเคยเป็นไหมครับ เวลามีปัญหาอะไรจู่โจมเข้ามา คุณก็เอาแต่เผลอพูดถึงความยิ่งใหญ่น่ากลัวของปัญหา และดาวิดก็ยังพูดต่อไปอีกในข้อ 2 ว่า หลายคนกำลังกล่าวถึงข้าพระองค์ว่าไม่มีการช่วยกู้จากพระเจ้าสำหรับเขา ตรงนี้ก็สะท้อนถึงความลังเลสงสัยไม่แน่ใจว่าพระเจ้าจะยิ่งใหญ่พอที่จะช่วยเขาออกจากปัญหาได้หรือไม่ ก็เพราะมีหลายๆคนกำลังพูดกันว่าไม่มีการช่วยกู้จากพระเจ้าสำหรับเขา คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ พอหลายๆคนเริ่มพูดว่าพระเจ้าไม่ช่วยเจ้าหรอก เจ้าตายแน่กับปัญหานี้ และเมื่อคุณยังมองไม่เห็นว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานอะไร คุณก็เริ่มลังเลสงสัยคล้อยตามคำพูดของหลายๆคนนะครับ แต่ว่าต่อมาดาวิดก็คงจะรู้เท่าทันความคิดลบๆเหล่านี้ที่ผุดขึ้นมาในใจของเขานะครับ เขาจึงรีบพูดสวนกลับไปด้วยความเชื่อเชิงบวกแทน เพราะว่าในข้อ 3 ดาวิดก็กล่าวต่อไปทันทีว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นโล่ล้อมรอบตัวข้าพระองค์ ทรงเป็นศักดิ์ศรีของข้าพระองค์ และทรงเป็นผู้ชูศีรษะข้าพระองค์ เห็นไหมครับพี่น้อง คือตรงนี้คุณจะสังเกตว่า ดาวิดไม่ได้กำลังอธิษฐานนะครับ เขาไม่ได้อธิษฐานแล้ว แต่ว่าเขาพูดว่า พระองค์ทรงเป็นโล่ล้อมรอบตัวข้าพระองค์ เป็นศักดิ์ศรีข้าพระองค์ และเป็นผู้ชูศีรษะข้าพระองค์ ตรงนี้มันเป็นการประกาศความเชื่อนะครับ มันไม่ใช่การเอาแต่อธิษฐาน แต่เป็นการพูดตอกย้ำยืนยันความเชื่อนะครับ เคล็ดลับมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เวลาคุณมีปัญหาวิกฤตใหญ่โตจู่โจมเข้ามา คุณก็อย่ามัวแต่พูดยกย่องสรรเสริญปัญหา เช่น ถ้าเจ้าหนี้โทรมาขู่ฟ้องจะยึดทรัพย์คุณ ก็อย่ามัวสรรเสริญปัญหาว่าคุณจะโดนเจ้าหนี้ฟ้องยึดทรัพย์แน่ๆ หนี้ก้อนนี้มันใหญ่มากเกินตัวที่จะแก้ไขได้ แล้วก็อย่าเอาแต่ อธิษฐานซ้ำซาก ขอพระองค์ช่วยอยู่ตลอด มันไม่ work นะครับ ดาวิดเขาไม่ได้ทำแบบนี้ เขาพูดสวนกลับไปด้วยการประกาศความเชื่อตอกย้ำความเชื่ออยู่ตลอดเวลานะครับ หรือ ถ้าคุณเจ็บป่วยแล้วหมอตรวจร่างกายคุณ แล้วบอกว่าคุณเป็นมะเร็งจะตายในอีก 3 เดือน คุณก็เอาแต่ยกย่องสรรเสริญโรคมะเร็ง เอาแต่คิดว่ามันจะต้องเป็นไปตามนั้น เพราะว่ามะเร็งมันเก่ง มันฆ่าคนตายมาหลายคนแล้ว หรือถ้าลูกค้าน้อยมีรายได้ไม่พอค่าเช่าและเงินเดือนพนักงานไม่พอค่าใช้จ่าย ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว คุณก็เอาแต่สรรเสริญปัญหาว่าเศรษฐกิจมันแย่มาก ไม่มีใครจะหนีพ้นเศรษฐกิจถดถอยแบบนี้ ฉันไม่มีทางจะหาเงินได้เพียงพอที่จะจ่ายค่าเช่าและจ่ายเงินเดือนพนักงาน คงจะต้องเลิกออฟเลิกจ้างเหมือนกับบริษัทอื่นๆ หรือบางทีถ้าคุณเป็นพนักงานอยู่ คุณก็อาจจะเฝ้าบอกตัวเองว่า ฉันก็คงจะโดนไล่ออกและก็ตกงานในเร็วๆนี้ นี่คือการสรรเสริญยกย่องความยิ่งใหญ่ของปัญหานะครับ แต่ว่าดาวิดทำอย่างไรครับ เรมาที่ผมได้รับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือพระองค์ก็สอนผมว่าดาวิดเขา กลับทำในทางตรงกันข้าม คือเขากลับรีบพูดสวนสถานการณ์เลวร้ายทันทีในข้อ 3 ว่าพระยาเวห์เป็นโล่กำบังล้อมรอบตัวเขาและจะทำให้เขาได้รับการยกชู จะไม่โดนดูหมิ่นเหยียดหยาม นี่ก็เป็นคำพูดเชิงบวก ซึ่ง มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงในเวลานั้นนะครับ ความจริงในเวลานั้นมันกำลังเลวร้ายย่ำแย่มากๆ แต่เขาพูดสวนทางกับความเป็นจริง คือมันเป็นการประกาศความเชื่อ นะครับ คือคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าในขณะที่เขาพูดอยู่ตอนนี้นะครับ เขายังไม่ได้รอดปลอดภัยจากศัตรูเลยนะครับ แต่ว่าเขากำลังหลบหนีหัวซุกหัวซุนอยู่ในทะเลทราย พูดประโยคเหล่านี้นะครับ ในตอนที่ไม่ใช่ว่าสบายๆแล้ว ตรงนี้หมายถึงอะไร ตรงนี้มันก็หมายถึงว่าคุณจะต้องไม่สนใจกับสถานการณ์ว่ามันจะเลวร้ายขนาดไหนนะครับ เมื่ออับจนหลังชนฝาแล้ว คุณจะต้องไม่ไปคิดถึงเหตุผลอะไรแล้วนะครับ เลิกใช้สมองซีกซ้าย ซึ่งสมองซีกซ้ายมันจะร่วมมือกันทำงานกับจิตสำนึกที่มักจะคิดถึงแต่เหตุผลนะครับ แล้วมันก็จะยิ่งทำให้คุณหวาดกลัวกับปัญหาเพิ่มพูนมากขึ้นไปอีก แต่คุณจะต้องหันมาใช้สมองซีกขวา ซึ่งมันเป็นการทำงานร่วมกับจิตใต้สำนึกนะครับ เพราะว่าจิตใต้สำนึกมันจะไม่สนใจเหตุผลอะไรเลยนะครับ คือสมองซีกซ้ายจะเก่งมากในเรื่องการวิเคราะห์หาเหตุผลนะครับ คือมันก็จะบอกคุณว่าสถานการณ์ตอนนี้ มันใหญ่โตจนตัวคุณไม่มีทางที่จะหลุดพ้นจากปัญหานี้ได้ ดูจากเหตุผลแล้วเป็นไปไม่ได้เลย นี่คือสมองซีกซ้าย แล้วก็เป็นส่วนที่จิตสำนึกทำงานนะครับ แต่ว่าจิตใต้สำนึกมันทำงานร่วมกับสมองซีกขวา คือมันไม่ได้สนใจว่าจะเป็นเหตุผลอย่างไรนะครับ แต่มันจะตอบสนองเฉพาะต่อความเชื่อที่คุณมีเท่านั้น จิตใต้สำนึกมันก็เหมือนเด็กเล็ก ๆ ที่ไม่รู้จักคิดหาเหตุผลอะไร เมื่อคุณบอกมันซ้ำๆอยู่ตลอดเวลาว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าปัญหา ไอ้เจ้าจิตใต้สำนึกมันก็จะค่อยๆเชื่อตามนั้น แล้วมันก็จะทำให้คุณสงบลงได้ ไม่ร้อนรนกระวนกระวายหวาดกลัว แล้วเจ้าจิตใต้สำนึกมันก็จะทำให้คุณนอนหลับได้นะครับ คือพี่น้องที่รักคุณจะต้องปักหลักประกาศความเชื่อของคุณอย่างแน่วแน่มั่นคงตลอดเวลาทุกวินาทีนะครับ คุณจะต้องพูดตอกย้ำถ้อยคำเชิงบวกที่มาจากพระคัมภีร์ สวนทางกับปัญหาเลวร้ายใหญ่โตที่กำลังจู่โจมเข้ามา นี่ก็คือเคล็ดลับการดำเนินชีวิตของคริสเตียนที่จะมีชัยชนะต่อปัญหาทุกอย่างนะครับ คือในชีวิตจริงของคริสเตียนเราเวลาเผชิญหน้ากับปัญหาเข้ามาจู่โจม เราก็มักจะจดจ่อที่ปัญหา แล้วมันก็ทำให้เกิดความหวาดกลัว แล้วเราก็เอาแต่ยกย่องสรรเสริญความน่ากลัว ความยิ่งใหญ่ของปัญหา หรือบางคนก็เอาแต่อธิษฐานแบบร้องไห้คร่ำครวญต่อพระเจ้า พยายามทำตัวให้พระเจ้าสงสาร มันก็ยิ่งแย่ไปใหญ่นะครับ ซึ่งการดำเนินชีวิตคริสเตียนมันไม่ใช่แบบนี้เลยนะครับ เพราะอะไร ก็เพราะพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานตามความเชื่อของเรานะครับ เชื่อทั้งในจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกนะครับ คือเราจะต้องฝึกทำแบบกษัตริย์ดาวิด หมายถึงว่าเราจะต้องพูดประกาศความเชื่อของเราอย่างสวนทางกับปัญหานะครับ ประกาศความยิ่งใหญ่ไร้ขีดจำกัดของพระเจ้าตลอดเวลาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ความเชื่อศรัทธาในพระองค์อย่างสุดจิตสุดใจนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีปัญหาเจ้าหนี้โทรมาทวงยิกยิกและขู่กับคุณว่าถ้าคุณไม่จ่ายภายในวันพรุ่งนี้ เขาจะฟ้องดำเนินคดีและกองบังคับคดีก็จะมายึดบ้านยึดรถคุณ คือถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ ก็ไม่ใช่เอาแต่หวาดผวาวิตกกังวลแล้วก็หรือไม่ก็ร้องไห้คร่ำครวญต่อพระเจ้า ไม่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  อันนี้มันไม่ใช่วิธีของคริสเตียนเรานะครับ วิธีของคริสเตียนก็คือ คุณจะต้องพูดสวนปัญหาไปดัง ๆ ว่า พระเจ้าจะปกป้องฉันจากปัญหาหนี้สิน พระเจ้ากำลังช่วยให้ฉันหลุดพ้นจากปัญหาแล้ว พระเจ้าไม่เคยสาย พระองค์มาทันเวลาเสมอ ฉันไว้วางใจการปกป้องคุ้มครองจากพระองค์ วันนี้ฉันจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างอัศจรรย์ วันนี้ฉันจะปลดหนี้ได้ด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุด ทุกสิ่งล้วนเป็นไปได้สำหรับพระเจ้า พี่น้องที่รัก ให้คุณพูดประกาศความเชื่อแบบนี้ดัง ๆ ไปตลอดเวลาทั้งวัน สวนทางกับปัญหาเลยนะครับ แล้วก็ไม่อย่าไปคิดกับเหตุการณ์ในอดีตที่พระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของคุณ แล้วคุณก็เอามาเฝ้าตอกย้ำเข้าไปในจิตใต้สำนึกนะครับ อย่าไปทำแบบนั้น คุณต้องลืมอดีตไปซะ วันนี้ก็คือวันนี้เริ่มต้นใหม่ในวันนี้นะครับ อย่าปล่อยให้ซาตานมาปล้นขโมยความเชื่อไปจากคุณเด็ดขาด ถ้าคุณถูกปล้นความเชื่อนี้ไป จะเกิดอะไรขึ้น คุณก็จะจิตตกหวาดกลัววิตกกังวลเคร่งเครียดนอนไม่หลับ แล้วคำอธิษฐานมันก็เป็นหมัน เพราะความเชื่อที่อับปางลงไปนั่นเอง คือคุณจะต้องรักษาความเชื่อในพระเจ้า ให้มั่นคงต่อเนื่องไม่หวั่นไหวกับสถานการณ์เลวร้ายใด ๆ คุณจึงจะสอบผ่านแล้วก็จะได้เห็นการอัศจรรย์นะครับ หรือถ้าคุณเจ็บป่วยแล้วหมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งจะตายในอีก 3 เดือนข้างหน้า คุณก็อย่าเอาแต่ร้องไห้อธิษฐานคร่ำครวญทุกวันจนกลายเป็นโรคซึมเศร้า คุณจะต้องพูดสวนกับความเจ็บป่วยไปว่าพระเจ้าจะปกป้องฉันรอดพ้นจากมะเร็ง ฉันจะมีชัยชนะเหนือมะเร็ง ฉันกำลังมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นทุกวัน พระเจ้ายังมีงานให้ฉันทำอีกมาก พระองค์จะทำให้ฉันอายุยืนยาวขึ้นอย่างแข็งแรง แม้ว่าจะเจ็บปวดอวัยวะใดในร่างกาย คุณก็อย่าไปสนนะครับ แต่ให้พูดสวนทางกับปัญหาไปเลย ประกาศความเชื่อไปเรื่อยๆ เหมือนกษัตริย์ดาวิดในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ การทำแบบกษัตริย์ดาวิดมันไม่ใช่การปฏิเสธความจริงของปัญหานะครับ แต่ว่ามันเป็นการใช้ความเชื่อศรัทธาในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ซึ่งใหญ่กว่าปัญหาทุกอย่างที่คุณเผชิญอยู่ คือยิ่งคุณพูดสวนกับปัญหาด้วยความเชื่อในพระเจ้าบ่อยๆ ความเชื่อในพระเจ้ามันก็จะดำดิ่งฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วคุณก็จะยิ่งมีความเชื่อเพิ่มพูนมากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วพระเจ้าก็จะทำงานผ่านทางความเชื่อที่มั่นคงไม่หวั่นไหวคลอนแคลนและต่อเนื่องของคุณ การอัศจรรย์จะเกิดขึ้นเมื่อคุณโฟกัสที่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ไม่ใช่มัวโฟกัสที่ปัญหาที่กำลังจู่โจมคุณนะครับ อย่าปล่อยให้มีแม้วินาทีเดียวที่คุณเจ็บจิตตกด้วยความหวาดกลัวปัญหานะครับ แต่ให้ทุกๆวินาทีนั้นคุณฮึกเหิมด้วยความศรัทธาในความยิ่งใหญ่ไร้ขีดจำกัดของพระเจ้า แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงมัทธิวบทที่ 14 ข้อ 28 ถึง 31 มันก็เป็นตอนที่ท่านเปโตรก็เดินบนน้ำไปหาพระเยซู ก็เดินไปได้หลายก้าวแล้วนะครับ แต่ว่าพอมีลมพายุแรงกล้าพัดมา เขาก็เกิดความกลัว ตอนนั้นนั่นแหละครับเขาก็เลยจมน้ำเห็นไหมครับพี่น้อง ความเชื่อมันเป็นกุญแจที่จะทำให้เกิดการอัศจรรย์ แต่ว่าถ้ามีความลังเลสงสัยหรือมีความหวาดกลัวเข้าแทรก จนความเชื่อหดหายไป การอัศจรรย์มันก็จะหายไปด้วยนะครับ นี่มันก็หมายถึงว่าคริสเตียนเราจะต้องรักษาความเชื่อให้มั่นคงอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เหมือนกับเดินบนน้ำ คือ มันไม่ใช่ว่าวันนี้คุณเชื่อ แล้วพรุ่งนี้คุณก็ไม่เชื่อสลับกันไปแบบนี้ การอัศจรรย์มันก็จะไม่เกิดนะครับ มันก็จะเป็นดังที่ท่านยากอบกล่าวไว้ในยากอบบทที่1ข้อ6ถึง7ที่กล่าวว่า แต่จงให้ผู้นั้นทูลขอด้วยความเชื่อ อย่าสงสัยเลย เพราะผู้ที่สงสัยก็เป็นเหมือนคลื่นในทะเล ซึ่งถูกลมพัดซัดไปมา ผู้นั้นจงอย่าคิดว่าจะได้รับสิ่งใดจากพระเจ้าเลย เห็นไหมครับพี่น้อง คุณอย่าคิดว่าคุณจะได้รับสิ่งใดจากพระเจ้าเลย ถ้าความเชื่อของคุณมัน เป็นเหมือนคลื่นในทะเลนะครับ ที่ ขึ้นขึ้นลงลง คือคุณจะต้องมีความเชื่อแน่วแน่มั่นคง ไม่ลังเลสงสัยตลอดเวลานะครับ ไม่ใช่เดี๋ยวก็เชื่อ เดี๋ยวก็ไม่เชื่อสลับกันไปอยู่อย่างนั้น คุณก็อย่าคิดว่าคุณจะได้รับสิ่งใดจากพระเจ้านะครับ ดังนั้นการที่จะเห็นการอัศจรรย์กุญแจสำคัญคือคุณจะต้องรักษาความเชื่อให้ต่อเนื่องตลอดทุกวินาทีนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคริสเตียนเราควรจะไปโบสถ์ และเข้ากลุ่มเซลล์สม่ำเสมอนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเหมือน จุดไฟให้กับความเชื่อของคุณไม่ให้ดับนะครับ มันเป็นการรักษาความเชื่อให้ต่อเนื่องเมื่อคุณเข้าสามัคคีธรรมกับพี่น้องคนอื่นที่มีความเชื่อเข้มแข็งนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงเหตุการณ์ในอดีตเมื่อหลายปีก่อน คือบางครั้งผมก็เจอกับวิกฤตจนเครียดวิตกกังวลมากๆนะครับ แม้ว่าผมจะไปโบสถ์แล้วก็เข้ากลุ่มเซลล์สม่ำเสมอแล้ว แม้ว่าจะให้ศิษยาภิบาลช่วยอธิษฐานเผื่อแล้ว แต่ปัญหามันใหญ่โตจนผมก็ไม่หายหวาดกลัววิตกกังวลกับปัญหาที่จู่โจมเข้ามานะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะ ผมยังจะต้องอยู่กับตัวเองหลายชั่วโมงหลายวันนะครับ คือผมไม่ได้เอาเวลาไปอยู่ในกลุ่มเซลล์หรืออยู่ที่โบสถ์ได้ตลอดทุกวินาที จริงไหมครับ ผมก็ต้องอยู่กับตัวเองในการอยู่ที่บ้านหรือกำลังทำธุรกิจการงาน แล้ว เจ้าหนี้มันก็โทรมาทวงยิกยิกขู่จะฟ้องศาลยึดทรัพย์ ผมก็พบว่าความกลัวมันก็จู่โจมเข้ามา แล้วความเชื่อมันก็หายไปทันที คือผมไม่สามารถจะเอาตัวไปอยู่ที่โบสถ์หรือเข้ากลุ่มเซลล์ได้ทุกครั้งที่มีความเชื่อถดถอยจริงไหมครับ เพราะว่าเจ้าหนี้มันก็ทวงตลอดเวลาทุกวันไงล่ะครับ แล้วผมทำยังไงล่ะครับ จึงจะรักษาความเชื่อให้มั่นคงต่อเนื่อง คือมันไม่ใช่เอาแต่นั่งร้องไห้คร่ำครวญเรียกคะแนนสงสารจากพระเจ้านะครับ แต่มีเช้าวันหนึ่งขณะที่เฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่า ผมเองไม่มีความเชื่อมั่นคง ผมจะต้องทำแบบที่กษัตริย์ดาวิดทำคือพูดประกาศความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าออกไป สวนกับสถานการณ์ที่เลวร้ายนะครับ พูดตอกย้ำกับตัวเองด้วยพระวจนะที่กล่าวว่า พระเจ้าจะปกป้องผม พระเจ้าจะเป็นโล่กำบังให้ผม พระเจ้าจะยกชูผมขึ้นด้วยมือขวาอันมีชัยของพระองค์ พูดสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าตลอดเวลา จากถ้อยคำในพระคัมภีร์ ไม่ใช่พูดสรรเสริญปัญหาอยู่ตลอด ตั้งแต่วันนั้นนะครับ ผมก็ตามที่พระองค์บอก คือมันเป็นการตอกย้ำให้ความเชื่อศรัทธาวางใจพระเจ้านั้นฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึก ทำแบบนี้บ่อยๆ มันก็จะรักษาความเชื่อให้มั่นคงต่อเนื่องได้ตลอดเวลาทั้งในยามหลับและยามตื่นนะครับ ทุกครั้งที่มีปัญหาจู่โจมเข้ามา แล้วผมเกิดความหวาดกลัววิตกกังวล พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทำให้ผมระลึกได้ถึงท่านเปโตรที่หวั่นไหวหวาดกลัวกับพายุแรงกล้าที่พัดเข้ามา แล้วเขาเดินบนน้ำได้ไม่กี่ก้าวก็จมน้ำ เรื่องราวตอนนี้ก็เตือนใจผมเสมอนะครับ เวลาผมมีความกลัววิตกกังวลกับปัญหา ที่จู่โจมเข้ามา เพราะว่า ถ้าผมไม่รักษาความเชื่อให้มั่นคงต่อเนื่อง มันก็จะทำให้ผมจมลงไปเหมือนกับท่านเปโตรนะครับ ดังนั้นเมื่อผมรู้เคล็ดลับนี้แล้ว ผมจึงไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองจมแบบท่านเปโตรนะครับ คือเราจะต้องไม่หวั่นไหวกับปัญหาที่จู่โจมเข้ามา เราจะต้องรักษาความเชื่อให้มั่นคงต่อเนื่องตลอดทุกวินาที เหมือนกับเวลาคนหายใจเข้าออกคุณก็หยุดหายใจไม่ได้นะครับ คือถ้าคุณหยุดหายใจเมื่อไหร่แค่ 2-3 นาทีคุณก็จะตายอยู่แล้วนะครับ ความเชื่อก็เหมือนกัน คุณจะต้องรักษาความเชื่อให้ต่อเนื่อง ทำได้ด้วยวิธีไหน ก็ทำได้โดยประกาศพูดประกาศความเชื่ออย่างสวนกับปัญหาเหมือนที่ดาวิดทำในตอนนี้นะครับ และก็ภาวนาถ้อยคำเชิงบวกจากพระคัมภีร์เอาไว้ตลอดเวลาจนมันฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึก แล้วความเชื่อมันจึงจะมั่นคงต่อเนื่อง ซึ่งก็จะไปเคลื่อนพระหัตถ์พระเจ้าจนการอัศจรรย์เกิดขึ้น แล้วก็นำคุณหลุดออกจากปัญหาได้นะครับ แต่ก็ระวังให้ดีนะครับ อย่าไปคิดว่าการอัศจรรย์เกิดขึ้น เพราะเป็นความเชื่อของคุณอย่างเดียว แต่การอัศจรรย์เกิดขึ้นมันเกิดจากฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าต่างหากนะครับ ความเชื่อของคุณมันก็เป็นเพียงสะพานที่จะรับเอาพลังอำนาจจากพระองค์เข้ามาเท่านั้น และเพื่อให้สมดุล แม้คุณจะประกาศความเชื่ออย่างเข้มแข็ง แม้คุณจะมีความเชื่อศรัทธาพระเจ้ามากเพียงไรก็ตาม แต่ว่าถ้าคุณทำอะไรโง่ๆขาดสติปัญญาแล้วก็ขี้เกียจไม่ลงมือทำอะไรตามที่พระเจ้าทรงนำให้คุณทำมันก็เท่ากับคุณก็แค่เชื่อแบบมูเตลูเท่านั้นแหละครับ คือความเชื่อจะต้องมีการกระทำบางอย่างตามการทรงนำด้วยนะครับ อีกอย่างก็คือความเชื่อจะต้องสอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้าด้วยนะครับ ไม่ใช่คิดว่าเชื่ออะไรพระเจ้าก็จะตอบตามความเชื่อไปซะทั้งหมดทุกอย่าง คือบางคนก็ใช้ความเชื่อพระเจ้าผิดๆคือใช้ความเชื่อแบบไปบีบบังคับให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานทั้งๆที่เป็นการขอที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาอย่างเห็นแก่ตัว แบบนี้ต่อให้รักษาความเชื่ออย่างเข้มแข็งแค่ไหนก็ไปไม่รอดครับ คือพระเจ้าไม่ได้ส่งเสริมให้ลูกของพระองค์กิเลสหนาหรือเห็นแก่ตัว แล้วก็ไม่ได้ส่งเสริมให้มีความเชื่อแบบมูเตลูนะครับ คือจะต้องเชื่อให้ถูกต้องตามน้ำพระทัยดีเลิศของพระองค์ด้วย ดังนั้นคริสเตียนเราก็จะมีหลักข้อเชื่อที่ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ ไปสร้างความเชื่อขึ้นมาเอง คุณจะต้องอ่านพระคัมภีร์แล้วก็คุณจะต้องมีความเชื่อที่เป็นไปตามหลักการจากข้อพระคัมภีร์ด้วยนะครับ บางครั้งเวลาเจอปัญหาพระองค์ก็อาจจะช่วยหมดเลยนะครับ แต่บางครั้งพระองค์ก็อาจจะต้องการให้คุณทูลขอสติปัญญา แล้วก็มีความขยันที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างด้วยนะครับ ดังที่เราได้เฝ้าเดี่ยวกันมาแล้วในหนังสือสุภาษิตของโซโลมอน คือเราจะต้องมีความเชื่อที่ประกอบด้วยสติปัญญา และความขยันขันแข็งที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างด้วยนะครับ มิฉะนั้นมันจะกลายเป็นความเชื่อแบบมูเตลูนะครับ พี่น้องที่รัก ผมเองเวลาอธิษฐานขอสิ่งใดต่อพระเจ้า ผมก็จะพิจารณาว่าคำอธิษฐานของผมขัดแย้งกับพระประสงค์หรือน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือไม่ คือถ้าผมเห็นว่ามันไม่มีความขัดแย้งอะไร ผมก็จะมีความมั่นใจว่าพระองค์จะตอบแน่นะครับ และผมก็จะจดบันทึกทุกคำอธิษฐานขอเอาไว้ในสมุดโน้ตนะครับ มันเป็นสมุดโน้ตที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือในแอป Google Keep นะครับ ผมจะ keep ทุกอย่างเอาไว้ ซึ่งเรื่องที่ผมจะต้องขอมันเยอะนะครับ บางทีก็เกือบ100ข้อเลย ผมจดเอาไว้หมดใน Google Keep นะครับ ทุกๆเช้าหลังจากจบเฝ้าเดี่ยว ผมก็จะเอาคำอธิษฐานหลายร้อยข้อมาอ่าน แล้วก็ประกาศความเชื่อว่าพระเจ้ากำลังตอบคำอธิษฐานของผมอยู่ ไม่ใช่เอามาขอแล้วขออีกซ้ำซากนะครับ แต่ว่าผมจะประกาศความเชื่อว่าพระเจ้ากำลังตอบคำอธิษฐาน พระองค์กำลังดำเนินการอยู่ ให้คำอธิษฐานของผมเกิดขึ้นนะครับ คำอธิษฐานบางข้อก็ขอมาเป็น10ปีแล้วก็ยังไม่ได้รับ มันบางครั้งก็ทำให้ท้อแท้ใจมากๆจนเบื่อ แล้วก็ขี้เกียจที่จะพูดประกาศความเชื่อ แต่ว่าเมื่อผมนึกถึงเคสของท่านอับราฮัม เขาไม่เคยท้อแท้ไม่เคยเลิกที่จะเชื่อเมื่อเขาขอลูกชายนะครับ แม้ภรรยาเขาจะเป็นหมัน แม้เขาก็จะแก่มากแล้ว เขาก็ยังยืนหยัดมั่นคงในความเชื่ออย่างต่อเนื่องหลายสิบปี ในที่สุดการอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นจนได้ สิ่งที่เขาอธิษฐานก็มาเป็นจริงเอาตอนอายุ100ปี ดังนั้นพี่น้องที่รักการพูดประกาศความเชื่อ มันจะต้องไม่ท้อแท้นะครับ คุณจะต้องพูดบ่อยๆ ทุกๆวัน คือเอาคำอธิษฐานคุณจดบันทึกไว้ แล้วก็เอามาอ่านราวกับว่าได้รับแล้วทุกๆวัน ถ้าคุณเป็นหนี้แล้วยังไม่มีรายได้มากพอที่จะปลดหนี้มาหลายปีแล้ว คุณก็อย่าไปคิดถึงความล้มเหลวในอดีต แต่ให้คุณคิดถึงความสำเร็จที่กำลังเกิดขึ้นราวกับว่ามันเป็นจริงแล้ว อย่าท้อแท้เลิกเชื่อง่ายๆ คุณจะต้องฝึกประกาศความเชื่อไปทุกๆวันอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีวันหนึ่งที่การอัศจรรย์จะต้องเกิดขึ้นจนได้แหละครับ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อรักษาพระสัญญาเสมอ ถ้าคุณมั่นใจว่าคำอธิษฐานของคุณนั้น ไม่ได้ เห็นแก่ตัวหรือเต็มไปด้วยกิเลสตัณหา หรือเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง หรือทำร้ายเบียดเบียนตัวเอง หรือทำร้ายคนอื่น ถ้าคุณคำอธิษฐานของคุณนั้น บริสุทธิ์ใจแล้วก็เต็มไปด้วยความรักความปรารถนาดี ทั้งต่อตัวเองและต่อเพื่อนบ้าน และเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้า ถ้าคุณมั่นใจ คุณก็เชื่อได้เลยว่าพระองค์ก็จะตอบคุณนะครับ เหมือนที่กษัตริย์ดาวิดก็ประกาศความเชื่อมั่นในพระเจ้าสุดๆ แม้ว่ากำลังอับจนหนทาง ที่จะหลบหนีจากศัตรูก็ตาม อาเมนไหมครับพี่น้อง เอาละครับ ถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกัน ให้คุณอธิษฐาน แล้วก็นิ่งฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ คุณเข้าใจความหมายของข้อความที่ว่าดาวิดกล่าวต่อไปว่าข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นโล่ล้อมรอบตัวข้าพระองค์ ทรงเป็นศักดิ์ศรีของข้าพระองค์ ข้าพระองค์และพระองค์เป็นผู้ชูศีรษะของข้าพระองค์ คุณเข้าใจความหมายอย่างถ่องแท้แล้วหรือยังว่าคืออะไร ดาวิดกำลังทำอะไร เขากำลังอธิษฐานขอหรือว่าเขากำลังประกาศความเชื่อ และเป็นการประกาศความเชื่อที่สวนทางกับสถานการณ์ที่เลวร้าย หรือว่าประกาศความเชื่อในขณะที่สถานการณ์กำลังดี ให้คุณลองทบทวนตัวเองนะครับ เวลาคุณถูกปัญหาจู่โจมเข้ามา คุณมักจะยกย่องสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของปัญหา หรือคุณสรรเสริญความยิ่งใหญ่ไร้ขีดจำกัดของพระเจ้า คุณได้รับเรมาพิเศษอะไรบ้างจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และคุณจะตอบสนองอย่างไร เพื่อจะได้มีชีวิตอัศจรรย์ในทุกๆด้าน เข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ให้คุณหยุดและอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงให้คนรับรู้ แล้วก็พิมพ์คำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อ เพื่อเสริมสร้างความเชื่อศรัทธาวางใจพระเจ้าให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นอีก แล้วชีวิตคุณก็จะไม่ขาดการอัศจรรย์เลย คุณจะเต็มล้นด้วยศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ซึ่งมาจากพระเจ้าที่ไร้ขีดจำกัด เพื่อพระองค์จะได้ใช้คุณไปเป็นท่อพระพรใหญ่สู่ผู้คนในวงกว้างมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ